同学们好 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน 第八课第八课นะคะ แปลว่าบทที่แปดนะคะ วันนี้เราจะพาไปเรียนหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ดถึงแปดสิบเอ็ด นะคะ ให้ student นะคะ หยิบหนังสือสีแดงขึ้นมาได้เลยนะคะ ในบทที่แปดนี้นะคะ เราจะเรียนเรื่อง你去哪儿你去哪儿นะคะ แปลว่าคุณจะไปที่ไหน 你แปลว่าคุณหรือแปลว่าเธอนะคะ 去ตัวที่สองแปลว่าไป หนาแปลว่าที่ไหนนะคะ ตอนนี้นะคะให้ student นะคะ เปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบสี่ ก่อนนะคะ เจ็ดสิบสี่ จะเป็นเซิงฉือเซิงฉือแปลว่าคำศัพท์นะคะ ไปดูคำแรกนะ คำแรกคือคำว่าชื่อ ชื่อแปลว่าไป คำที่สองหนา หนา แปลว่าที่ไหนนะคะ คำที่สามเสวียเซี่ยวเสวียเซี่ยวนะคะ แปลว่าโรงเรียน คำที่สี่อีเย่น อีเย่นนะคะ แปลว่าโรงพยาบาลนะคะ คำที่ห้า ซังเตี้ยน ซังเตี้ยนนะคะ แปลว่าร้านค้า คำที่หก หุย หุย แปลว่ากลับนะคะ คำที่เจ็ด หุยเจีย หุยเจียนะคะ แปลว่ากลับบ้านนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น part 听力นะคะ 听力แปลว่าการฟังนะคะ ตอนนี้นะคะให้ student นะคะ เปิดไปหน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เราจะไปเริ่มฟัง 听力กันนะคะ ข้อที่หนึ่ง อีเซิง อีเซิง ใครรู้คำตอบแล้ววงได้เลยนะคะ อีเซิงแปลว่าอะไรเอ่ย อีเซิงแปลว่าคุณหมอนะคะ แสดงว่าข้อที่หนึ่งตอบข้อ C นะคะ ต่อไปข้อที่สอง จีจี จีจี เจียเจียแปลว่าอะไรคะ เจียเจียแปลว่าพี่สาวนะคะ ให้วงข้อ A ได้เลยนะคะ ต่อไปข้อที่สามนะคะ 医生去医院医生去医院นะคะ 医生แปลว่าคุณหมอ 去แปลว่าไป 医院แปลว่าโรงพยาบาลนะคะ 医生去医院นะคะ ใครรู้คำตอบแล้ววงได้เลยนะคะ 医生去医院นะคะ แปลว่าคุณหมอไปโรงพยาบาลนะคะ แสดงว่าข้อนี้ตอบข้อ A นะคะ ต่อไปนะคะในหน้าที่ เจ็ดสิบแปด นะคะ ข้อ สี่ นะคะ อีเซิง อีเซิง อีเซิงสามารถใช้กับผู้ชายก็ได้หรือว่าผู้หญิงก็ได้นะคะ อีเซิงแปลว่าอะไรคะ อีเซิงแปลว่าคุณหมอนะคะ ข้อนี้ตอบข้อ A นะคะ ต่อไปข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้า เจียเจียชี่ซังเตี้ยน เจียเจียชี่ซังเตี้ยนนะคะ เจียเจียแปลว่าพี่สาว ชี่แปลว่าไป ซังเตี้ยนแปลว่าร้านค้านะคะ เจียเจียชี่ซังเตี้ยนนะคะ แปลว่าอะไรเอ่ย ใครรู้คำตอบแล้ว วงได้เลยนะคะ เจียเจียชี่ซังเตี้ยนนะคะ แปลว่าพี่สาวไปร้านค้านะคะ คำตอบข้อนี้คือข้อ B นะ ค่ะต่อไปจะเป็นเสียฮั่นจื่อ เสียฮั่นจื่อนะคะ แปลว่าการเขียนอักษรภาษาจีนนะคะ ในหน้าที่ เจ็ดสิบเก้า นี้นะคะ เราจะให้ student คัดตัวมู่นะคะ มู่ตัวนี้ แปลว่าต้นไม้นะคะ จะมีทั้งตัวเดียว แล้วก็เป็นตัวประกอบด้านซ้าย และตัวประกอบด้านล่าง เช่นตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างถ้าด้านข้างนะคะ จะอ่านว่าเซี่ยว เซี่ยวจะแปลว่าโรงเรียนนะคะ อีกตัวหนึ่ง ถ้าเป็นตัวประกอบอยู่ด้านล่างนะคะ จะอ่านว่าจั่วนะคะ จั่วแปลว่าโต๊ะนะคะ ต่อไปนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบ จะเป็นการคัดนะคะ ให้ student ดูดีๆนะ จะมีคำว่าหมา มา มานะคะ ทั้งหมดสามตัวนี้ จะเขียนคล้ายกัน ให้ student ดูดีๆนะลูก อ่ะ ดูข้อแรก ข้อแรกอ่านว่าหมา หมาตัวนี้แปลว่าม้านะคะ มีทั้งหมดสามขีดด้วยกัน อย่าลืมนะ ให้คัดจากบนลงล่างนะคะ ต่อไปตัวที่สองคำว่ามา มาตัวนี้ใช้กับประโยคคำถามที่แปลว่าไหม หรือแปลว่าหรอนะคะ ดูดีๆนะ มีทั้งหมดหกขีดนะคะ ตัวนี้ให้เขียนจากซ้ายไปขวา แล้วก็บนลงล่างนะคะ ต่อไป ตัวที่สาม มานะคะ มาตัวนี้แปลว่าแม่นะคะ มีทั้งหมดหกขีดด้วยกัน ตัวนี้ให้เขียนจากซ้ายไปขวา แล้วก็บนลงล่างนะคะ ต่อไปตัวที่สี่ ชื่อ ชื่อตัวนี้แปลว่าไปนะคะ มีทั้งหมดห้าขีดนะคะ ตัวชื่อจะให้เขียนบนลงล่างนะคะ Part ต่อไปจะเป็น part 阅读นะคะ 阅读แปลว่าบทความหรือว่าการอ่านนั่นเองนะคะ ในหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะคะ จะเป็น阅读ก็คือจะมีตารางมาให้นะ ด้านซ้ายให้ student ดูรูปแล้วเอาทางด้านขวาไปตอบนะคะ ให้ไปดู choice ทางด้านขวาก่อนนะคะ ข้อ A 他去学校他ตัวเนี้ยเป็นผู้หญิง去แปลว่าไป 学校แปลว่าโรงเรียน他去学校นะคะ แปลว่าเขาไปโรงเรียนนะคะ ข้อ B 他去医院他去医院他ตัวนี้เป็นผู้ชายนะคะ去แปลว่าไป 医院แปลว่าโรงพยาบาลนะคะ他去医院นะคะ แปลว่าเขาไปโรงพยาบาลนะคะ ข้อ C 他回家他回家นะคะ回家แปลว่ากลับบ้าน他回家แปลว่าเขากลับบ้านนะคะ ข้อ D 他去商店他去商店นะคะ商店แปลว่าร้านค้า เขาไปร้านค้านะคะ ต่อไปให้ student นะคะ ไปดูทางด้านซ้ายมือ ข้อที่หนึ่งคำถามถามว่า爸爸去哪儿爸爸去哪儿คำถามเขาถามว่าคุณพ่อไปที่ไหน ให้ student ดูนะคะ ในรูปคุณพ่อกำลังไปที่ไหนคะ คุณพ่อกำลังไปโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ให้ student นำคำตอบข้อ B มาตอบนะคะ ให้ student เขียน B จุด แล้วก็他去医院หรือว่า student สามารถเขียนภาษาจีนอย่างเดียวก็ได้ หรือจะเขียนแค่ B อย่างเดียวก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่สองหวัง老师去哪儿หวัง老师去哪儿หวังเป็นนามสกุลนะคะ老师แปลว่าคุณครู去哪แปลว่าไปที่ไหนนะคะหวัง老师去哪แปลว่าคุณครูหวังไปที่ไหนนะคะ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรเอ่ย ข้อนี้ต้องตอบข้อ A นะคะ他去学校นะคะ ต่อไปข้อที่สามเจียเจีย去哪儿เจียเจีย去哪儿เจียเจียแปลว่าพี่สาว去哪แปลว่าไปที่ไหนนะคะเจียเจีย去哪แปลว่าพี่สาวไปที่ไหนนะคะ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบอะไรเอ่ย ในรูปกำลังไป shop นะคะ shop ในภาษาอังกฤษแปลว่าร้านค้าใช่ไหมคะ แสดงว่าข้อนี้ต้องตอบข้อ D นะคะ他去商店นะคะ ต่อไปรูปสุดท้ายเสี่ยวหวัง去哪เสี่ยวหวัง去哪เสี่ยวหวังเป็นชื่อคนนะคะ去哪ที่ไหน เสี่ยวหวัง去哪เสี่ยวหวังไปที่ไหน เหลือคำตอบข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อนี้ต้องตอบข้อ C นะคะ他回家เพราะว่าในรูปเขาบอกว่า老师再见老师再见再见นะคะ แปลว่าลาก่อนหรือว่าบ๊ายบายนะคะ老师再见ลาก่อนครับคุณครู แสดงว่าเขากำลังกลับบ้านนะคะ ข้อ C 他回家นะคะสำหรับวันนี้นะคะ เราซื้อจะสอนเพียงเท่านี้นะคะ เราซื้ออยากให้ student ไปทบทวนคำศัพท์แล้วก็阅读นะคะ 阅读แปลว่าการอ่านหรือว่าบทความนั่นเองนะคะ ที่เราเพิ่งเรียนจบไปเมื่อสไลด์ที่แล้วนะคะ อย่าลืมไปทบทวนคำศัพท์นะคะ 谢谢大家ขอบคุณค่ะทุกคน。